ร็จด้วยค่ะแม่
เก่งเมืองทองค
นี่จะเห็นป้ายรายชื่อ เยอะมากเพราะว่าทุกองค์ทุก สิมีคนมาจับจองร่วมสร้างหลายหลายเลยค่ะ
ำเก่ง
อ๋อเขาจะทำเป็นทองคำหมดเลย
ใช่
อุ้ย
อยากอยู่เมืองนี้อ่ะ
แม่
ค่ะ
ป้าดแม่ของผู้งามแต่ว่า
อาจจะทำกัน
นี่อันนี้บาบาแล้วเองอยากเห็นแม่แม่แล้วคือบอกเขามาหาบาบา
เอาเดี๋ยว
อาจจะฟาว
เดี๋ยวเด้อค่ะว่าต้องถึงขั้นตอน
โอ้ยมันก็ต้องมากันเดียว
ระวังเด้อค่ะ
ขัดสิขึ้นสวรรค์มันก็ยากจะสิตัว
อ่า นรกจังสิเขาง่ายใช่ไหม
อืม เออเมนอีดีค่ะตีลังกาไปก็ได้ขันนรกนั่นแหละ
โอ้ นี่เด็ก
ขัดสวรรค์เนี่ยลมหนาลมหลัง
อ่ะหนูจะให้สังเกตแรงศรัทธาและก็ความสำเร็จด้วยค่ะแม่
อุ้ย เก่งเมืองทองคำ
นี่จะเห็นป้ายรายชื่อ เยอะมากเพราะว่าทุกองค์ทุก สิมีคนมาจับจองร่วมสร้างหลายหลายเลยค่ะ
เก่ง
อ๋อเขาจะทำเป็นทองคำหมดเลย
ใช่
อุ้ย
อยากอยู่เมืองนี้อ่ะเนาะ
อันนี้ก็จะ
อุ้ยสุด
เมือง
เป็นปาง
ยอด
ทองคำ
เสวยสุข
อุ้ยทุกอย่างเป็นทองคำเลยแม่
มองไปทั้งนี้ ก็จะเป็น บ่วงบาทพญานาคค่ะ
อ๋อบ่วงนาคบาท
ใช่ นี่มองนี่ อันนี้ก็สิเป็นผู้ผู้ชกแล้วข้ามหัวพญานาคหนูมากมาก้รูปเนี่ย
พี่น้องเอ ย พี่น้องเอ้ยแม่หอยเกิดมาบ่เคยเห็น
เหมือนเหมือนเหมือนปู่พุทธเหมือนเหมือนนี้ก็จะเหมือนแบบเอ็นดูอะไรเงี้ยเนาะอ้อนอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่อ้อนอ้อนอ้อนปู่อะไรประมาณนี้ค่ะ
เออเออดูดูดิ
ชอบชอบ
ห้อง
ดีนี่
ห้องนี้เป็นคือห้องทองคำหมดเลยอ่ะ
เขาเรียกเมืองทองค
เมืองทองคำ
ใช่ เมืองทองคำ
อันนี้เมืองทองคำด้วยพี่น้องพี่น้องอยากให้มาเบิง
อืม
มานะคะว่าไก่จากเม็ดอยู่ขอนแก่นมาเลยนะคะเดี๋ยวเก่งจะปักหมุดให้นะคะเลิศมากพี่น้องเอ้ยมาเบิงมาบูชาเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
อุ้ยอยากอยู่เมืองนี้เนาะ
<laughs> นี่แหละคือเมืองสวรรค์เป็นบ่คะคุณปุ๋ย
เมืองทองคำเมืองทองค
ใช่ค่ะ
เมืองทองคำเมืองสวรรค์
อันนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนของท่านบาบานะคะเขาสิมาภาพซ้อนกันสิ
อาณา อุ๊ยรูปรูปของบาบาเหรอเนี่ยอาแล้วกันเนี่ยสาว
ใช่ ใช่ค่ะ
ำสุดยอด
รูปของบาบานะเนี่ย
อืมเนี่ยรูปรูปตรงนั้นไงแล้วก็มา
อาณาปาด
ใช่ค่ะ
สุดยอด
บะบารมีพุ่น ขากน้อง
อันนี้จะเป็นเสียนใหญ่นะคะ เราจะเรียกว่าเสียนใหญ่
อื
เสียนใหญ่ของพระพิฆเนศค่ะ
ม
ตรงนี้ที่เป็นร่างพิธีอีกของนึงที่อยู่ข้างบนค่ะ
คุณแม่แล้วได้อยู่เมืองสวรรค์ผู้เดียว
แม่มานั่งเลยถ่ายรูป
คุณแม่แล้วได้อยู่เมืองสวรรค์คนเดียว อาเลิศ อันนั้นอะไรเดี๋ยวลงไปได้ไหมนะ
อันนี้คือเสียนใหญ่ค่ะ เสียนพระพิฆเนศ
อ๋อเสียงพิฆเนศ
ใช่
อะไรกันเนี่ยทางบ้างเลย
แล้วก็จะมีศิวลึงนะคะ ตรงนี้ให้คนมาถ่ายรูป
เก่ง เก่งถ่ายรูปเก่ง
อ๋อจะเป็นที่แบบว่าถ่ายรูปเหมือนเหมือนเราเหมือนเราเป็นเจ้าเมืองอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออเหมือนเราเป็นเจ้าเมืองเออคังคูใบก็มาเดี๋ยวนะเราขอเก็บภาพคุณแม่ก่อนนะ นี่คังคูใบ
ทางครูใบเอียงอีก
อืม นั่นแหละเจ้าแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายให้เห็นเสียนใหญ่ก็จะสวย
แหละเจ้าแม่แหละ นี่ แล้ว
อันเดียว
นั่นมาบา
แม่หอยอยากรู้ว่าอันอันนี้คือห้องอะไรคะคุณปุ๋ย
อันนี้จะเป็นห้องทำพิธีกรรมที่อยู่ชั้นบนค่ะ เวลาอ่า แขกผู้ใหญ่
อืม
ที่จะมาคุยเรื่องอ่าธุระไม่ว่าจะเป็นการร่วมสร้างอะไรต่างๆนานาก็จะตรงนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ตรงนี้จะม
อ๋อ
เป็นห้องบาบา
อืม
ี อ่าใช่ค่ะท่านก็จะนั่งประทับอยู่ตรงนี้
อืมอันนี้บาบาต้องต้องนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นดวงตาที่สามค่ะ
อ๋
อ๋อนะ
เราก็จะนั่งรอรับพรอยู่ตรงนี้
อ
ให้ตรงกับดวงตาใช
อ๋อดวงตาก็จะส่องเราพอ่ดี
ใช่ค่ะก็จะมี
อ๋อทุกคนดูนะมันจะเป็นแสงส่องมา
จะมีหม้อกะลาจะมีองค์พ่อพระศิวะ
เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้
ค่ะ
อ่ะแม่เดินขึ้นไปตรงนี้
เดินได้เหรอ
อ๋อเป็นดวงตาที่สามส่องพอดี
ใช่
อ๋อ อันนี้ที่ของบาบาเนาะ
ใช่แม่ตรงมานั่งหมองนี้ค่ะ
ใช่
ผู้ไทยรูปมาไทยหมองนี้นะคะเดี๋ยวจะเห็นเรื่องราวก็คือ
ต้อง นั่งตรงนี้ใช่ไหมลูกนั่งตรงนี้ใช่ไหม
ยืนตรงนี้เลยค่ะ
แล้วจะเห็นอะไรนะครับ
เห็นพระศิวะแล้วก็ฉากตรงนี้จะสวยค่ะ
อ๋อ จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่
ใช่
ถ่ายรูปมาตรงนี้ด้วย
อืมอันนี้คือจุดถ่ายรูปนะครับนี่
เก็บว่าถ่ายเอาตี
ไม่ถ่ายหรอกถ่ายวิดีโอ
อาบัตตันหง
แม่เห็นอะไรข้างบนไหมนะ
ต
ดวงตา
ดวงตา
า
แล้วนะ
ที่สามค่ะ
ดวงตาที่สามนี่คือ
ดวงตาที่สามก็คืออันอยู่ตรงนี้ไหมคะ อยู่หน้าผากของอ่าองค์เทพองค์พระศิวะเห็นไหม
อืม ก็คือจะจะเห็นภาพทุกอย่างว่างั้นเถอะเนาะไม่ว่าจะโลกสามโลกพูดง่ายๆอื
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ม
อันนี้จะเป็นองค์โมเดลที่จะสร้างข้างบนนะคะ
แม่ก็มีดวงตาที่สาม
ที่สีเท่าสีสามพุ่มอยู่ตรงนี้ตอนนี้เขาอยู่ฐานเสือเลยค่ะ
หานเสือ
ฐานเสือก็อยู่แบบนี้ แล้วก็สีสามองค์พ่อพระศิวะพุ่มเป็นชั้นสามนึกออกปะค่ะ
อ๋อ คือตอนนี้เราอยู่ฐานเสือแล้วที่ว่าตอนนี้ที่
ใช่ ค่ะ
มหาเทพกำลังจะสร้างสมทบเขาเรียกว่า
ใช่
แรงศรัทธา
ใช่ค่ะ
ก็จะสร้างองค์นี้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่ใช่ ค่ะ
ในโลกหรือในประเทศนะครับ
อันนี้
ในโลกค่ะ
อันนี้
ในโลกเลยอ๋อ
สูงมากนะคะ
อันนี้คือองค์ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหม
สูงซ้ำถึงสิบสองชั้นคนนี้ค่ะ
อ่า
เนี่ยแหละที่เขาบอกว่าจะร่วมกันสร้าง
อันนี้คืออันนี้ห้องนี้คือชั้นชั้นสูงเลยใช่ไหมคะ
พระศิวะ
ชั้นสอง
เนี่ย
ไม่ใช่
ฐานเสือ
เราอยู่ตรงนี้แม่เราอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้เขากำลังจะสร้างเนี่ยสูงเท่าตึกสิบสองชั้น
ใช่
เอาเก่งเป็นคนเข้าใจง่ายแต่ว่าแม่บ่เข้าใจ
แล้วกะ
ใช่
ดิ
แล้วกะสร้างออกมา
คือเขาจะ กำลัง
แต่
ก็จะเป็นช่วงช่วง
จะสร้างไง
พ่อกับเก่งนะเข้าใจแต่แม่ไม่ไม่เรียนตรงนี้ไม่ไม่เคยเรียนไง
ช่วงนาตักตรงนี้ก็สิสามารถออกมาชมวิวได้
อ๋อครับอ๋อ
อ๋อก็ก็ก็ค่อยๆเริ่มสร้างไปใช่ไหมครับโอเค
ใช่
เก่ง
นะคะ
เราเขาอยู่จังสิเขาอยู่ได้เบิดมือเด้เนาะ
เออก็อยู่เมืองทองคำได้
เนาะ อุ๊ย
พระศิวะค่ะ อันนี้จะเป็นพระศิวะ
ป้
อ๋อ
นะคะล่า
า
พระศิวะ
พระศิวะที่เพิ่นไล่ล่ำอยู่นั่นไหมคะนี่แหละค่ะ
อื
เอ่
มในหนังอินเดีย
โซนนี้
อ
เนาะ
นะคะ สังเกตดูว่าโซนนี้จะเป็นพระศิวะหมดเลย ค่ะ
หลายๆปางเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่โซนข้างหลังของเราก็จะมี อ่าอันนี้จะเป็นตัวเซียวสมุนคือเก่าค่ะ
ป้าเดี๋ยวเบิ่ง
นี่ค่ะ
คนคือสั่งคักสั่งแน่แต่จริง
แต่ละผนังก็จะมีเรื่องเล่าก็คือกันนะคะอันนี้ก็จะเป็น
เออ
อ่าปางพันมือค่ะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น
อืม
นี่ก็จะมีผ้าเพิ่นค่อยผ้าเฮาไผ่พรเฮาค่ะ
อื
นี่ค่ะ
ม
อ๋อก็จะมีพราหมณ์
ก็เข้าไปเลยเดี๋ยวเพิ่นจะสวดแล้วก็เพิ่นสิจางเจิมหน้าผากให้นะคะ
โอเค
เออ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 
ก็จะมีจุดตรงนี้ก็จะมี
ใช่ค่ะ
พราหมณ์ด้วยนะครับ
ให้เข้าไปเลยขอพรนะคะนั่งขอพรได้เลยค่ะ
ขอพรนะครับ จุดตรงนี้
อันนี้ก็คือปิดแผ่นทองแท้เลยค่ะ
เออ
ปิดแผ่นทองแท้
เราเราเราขอพรได้เลยใช่ไหมคุณปุ๋ย
ทองที่แบบว่าขายจำนำได้เลยเนาะ
แต่ ใช่ค่ะ ปิดแผ่นทองแท้ค่ะ
ตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลขอพรองค์พระศิวะนะครับ โอมนะโมชิวาย नमस्ते अस्तु भगवन् विश्वेश्वराय महादेवाय त्र्यम्बकाय त्रिपुरान्तकाय त्रिकालकालाय कालाय रुद्राय नीलकण्ठाय मृत्युञ्जयाय सर्वेश्वराय सदाशिवाय शङ्कराय श्रीमन्महादेवाय नमः। ॐ नमो भगवते रुद्राय नमः। नमस्कारं समर्पयामि। ॐ शान्त्यन्तरिक्षकुं शान्ति पृथिवी शान्ति आकाश शान्ति ओषधयः शान्ति वनस्पतयः शान्ति विश्वे देव शान्ति ब्रह्म शान्ति सर्वकुं शान्ति शान्तिरेव शान्ति। ॐ शान्ति शान्ति शान्ति। สาธุ
กราบไหมเนี่ยมึงสาธุใส่หัวซื่อๆบอกค่ะ
อ่ะเขาไปเจิมหน้าผากเราได้นะคะ
เข้าไปเจอหน้าผากอ่ะเข้าไปเจอหน้าผาก
พ่อกับเขาไปเจิมได้คือกันเด้อค่ะ ก็ความเป็นสิริมงคลค่ะ
มาจากไหนกัน
มาจากไหนมาจากชัยภูมิครับ
มาจาก อันมาจาก ชัยภูมิค่ะอำเภอแก้งคอค่ะ
โอมภูวสวะตสวิตุวเรณยมภโกเดวสถิมธิโยโยนะหะประโชทยาติสัพพชามสเตภวันตุ เสร็จแล้ว
เรียบร้อย
โอมนะโมชัมภเวจโยภเวจโอมนะโมชิวายจะชิวนายุทา
สาธุสาธุสาธุครับนี่เป็นไงแม่
กะ รู้สึกดีหลายๆอย่าง
เออ
เนาะเพราะว่ามาแล้วได้ได้ได้ความรู้หลายคุณปุ๋ยนะอธิบายได้ความรู้หมดเลยเพราะว่าอ่ะ
อืม
ที่ที่เฮา
แม่มาไล่ลำค่ะ ตรงนี้
เออเนาะเพิ่น
แม่ก็มายืน
อ่ะแม่อ่ะทำรูปแบบนะรูป
ใช่ยืนตรงนี้ค่ะ
เพิ่นกับเพิ่นกับ
แบบเขา
มายืนมองนี่ค่ะ
เพิ่นก็สร้างได้ดีเนาะ
แม่ทำท่าแบบองค์พระศิวะ
เฮ็ดแบบใดล่ะ
นั่นแหละแบบเขาน่ะไล่รำแบบเขาน่ะ
ไล่ลำค่ะ ค่ะ
นั่นแหละถูกแล้วนั่นแหละมือเออเนี่ยเอามือนี้ไปทางนี้
สวยค่ะ
นั่นแหละไม่ไม่จีบไม่จีบแบบนี้ เอออ่ะไล่
ว่าจะมากระดักกันที่ห้องกูนะ
นี่แหละเอามืออ่ะสักสักหนึ่งสัก สักรอบหน่อย เออลำลำลำสักรอบหมุนสักรอบหน่อย เออไล่ลำไปเวิร์บเออนั่นแหละสวยงาม
ตรงนี้เราก็จะถ่ายคล้ายๆกับมองหน้ากันแบบนี้ค่ะ
อ๋
ตรงนั้นใช่ค่ะ
อ๋อ
อ
มองหน้ากันให้จมูกชนจมูกแม่อันนี้หนักขึ้นจังน้อยแม่จ้ะ
อ่ะจมูกชนจมูก เดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวขึ้นไปอีก แม่นั่นแหละ มองหน้ามองหน้าจุ๊บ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  จุ๊บเออจุ๊บเออสุดยอดอุ้ยจริงๆอ่ะ
แล้วก็เคาะระฆังก่อนเราเดินผ่านแล้วก็ดึงระฆังก็หาตัวเองมองอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า
วิ่งกลับไปทำไม เออ
จ้ะ มองนี่ก็จะเป็นมองอ่าชาละชามองมองชาแขกไหมคะให้เรามานั่งอ่าชิมชาได้ตรงนี้
อืม
ฟรีเหรอครับ
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตรงนี้มีชิมฟรี
แต่ตอนนี้ว่าท่านมี
ป๊าด
อ๋อ
อนาคตสิมีค่ะ
อนาคตจะมี
อ๋อก็เลย
ใช่ ค่ะ
เราเราก็เลยตั้งหลักการไว้แล้วก็ต้องเตรียมงาน
ใช่ค่ะ
คือพูด
ไว้เนาะ
ใช่
ง่ายๆครับจุดนี้ก็เป็นจุดพัก
ใช่ค่ะนั่งชมนั่งมีที่ให้นั่งค่ะแบบนี้
อ๋อ เหมือนเราอยู่เมืองเมืองทองคำ
ค่ะ
เอ
ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆอ๋อโอเค
อ
อันนี้ก็จะเป็นโซนของพระพรหมแล้วนะคะ
อืม
โซนของพระพรหมอันนี้จะเป็น
อู้แต่ละที่คือกว้างขวางมากเลยนะแม่
ปางนี้เราจะไม่ค่อยเห็นกันนะคะจะเป็นปางพระพิฆเนศพันมือค่ะปางพันมือนี่ค่ะ
อ๋อ
ปางพันมือเป็นอย่างคือที่ปางพันมือ สิได้ช่วยคล่องแคล่วนะคะ
อืมถ้าบูชาปางนี้ไปคือ
นี่ ใช่ มีผู้ซอยหลายขนาดเพราะว่ามีหลายมือค่ะ
อื
มีหลายมือ
ม แม่ยืนแม่ยืนหันมา
ถ่ายรูปได้ใช่ไหม
ถ่ายรูปได้ค่ะ
อ่ะทำ ทำมือด้วยนั่นแหละเออ สุดยอด
อ่า
ที่ถ่ายรูปเยอะมากๆเลย
ใช่
เนาะ
อืมสวยงามมาแม่ต่อ
ไป
อ่ะ
คุณโอปอทำไมหาหาพวกพวกเราเห็นน่ะ
นี่จะ
อ่า
อ่ะเคาะเคาะระฆังก่อนเคาะระฆังก่อน
ฮามักกันในกระหันหนึ่ง
อ่า
เออสุดยอด
โอ้โห ดังฟังชัด
อันนั้นก็จะเป็น
เก่งมีทุกอย่างนะ
พระนารายณ์กับพระแม่ลักษมีค่ะมองนี่สิเป็น
ป๊า
จุดเด่นเลย
ด เอ้า เก่งมันเพิ่นมีไปตะพื้ตะพื้ตัวนี้
อืม
ย่างไปมุมใดก็มีหมด
ตรงนี้ถ้าถ้า
เดี๋ยวปิดปิดดอกไม้ก่อน
ไม่มีใครสังเกตก็จะไม่รู้ว่าเราถ่ายตรงตีศูนย์แล้วมันจะไปทะลุกับ ดวงอาทิตย์จะตกดินเห็นไหมคะ
เอาใช่ล่ะ
เอาเวอร์เวอร์ไว้ก่อนเนาะดอกไม้
ค่ะ
เอามังกันในเฮิง
นี่ค่ะ
ยังยังไงนะพี่
อ่ามองนี่จะเป็นจักรวาลนะคะแล้วก็ตรงตีศูนย์กับศิวลึงนะคะเวลาพระอาทิตย์จะตกดินเขาเปิดประตูออกไปสียูซื่อกันพอดีนะคะ
อืม อ๋อ
จะจะอยู่ตรงกับตีศูนย์พอดี
อื
ก็จะเริ่มแถวนะคะ
ม
เพิ่นมีเพิ่นมีทุกระบบตั้งแต่เริ่มต้นจนจบสุดท้ายเลยนะ
เป็น คือทุกอย่างต้องมีแบบเรื่องราว story นะก่อนจะสร้างไม่ใช่ว่านึกจะจับวาง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ตรงไหนก็วางนะ
ใช่
มีเรื่องราวมาแล้วก็มีที่ไปที่มาแล้วก็จนจนจบเนาะ
แต่จริงๆบ่หูได้ค่ะว่า
ค่ะ
พระอาทิตย์สิตกหรือสิซื่อกันแต่
อืม ทุกอย่างมัน
สร้างออกมาแล้วจากวันที่นี่ตอนนั้นว่าท่านนี่
มันเหมือน
มันเป็นเรื่องบังเอิญเนาะ
ช่างเขาทำแล้วกับ
มันจัดสรรเขาจัดสรรไว้ให้อ่ะ
ดวงอาทิตย์ใช่ค่ะดวงอาทิตย์ตอนบ่ายมันก็ตรงกันพอดี
เหมือนแบบว่าจัดสรรว่า อืมทุกคนนี่คือนี่คือความแบบว่าบารมีเนาะ
ใช่ค่ะ
บุญบารมีแรงศรัทธาทุกอย่าง
เนี่ยแม่ ตรงตรงนี้จะเป็นองค์พ่อประทับที่องค์พ่อสูงเท่ากับ
ที่ว่าเรากำลังจะสร้างนี่แหละครับ
ตึกตึกสิบสองสิบสามชั้น
ใช่
อื
เลยอะค่ะค่ะ
ม น่า
อันนี้ก็จะมีพระโพ
น่าดูน่าศึกษากว่าที่อื่นนะเก่งอันนี้เราคือเรา
พระ เฝ้าท่าขึ้น
เหมือนเหมือน
มาเจอด้วยตัวเองแล้วน่ะ
พระสุเมรุ
พูดง่ายๆนะมาเนี้ยมันเหมือนได้ประวัติศาสตร์ของอันนี้เลยนะเขาเรียกว่าขององค์เทพเนาะความรู้อืม
ความรู้เกี่ยวกับค่ะ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องราวของพระศิวะพิคีเนศทุกอย่างเลย
จะม จะมีสิมีเสือเป็นบริวารของที่เขานั่งอยู่นี่ก็คือ
ฐานเสือเนาะ
บริวารของพระศิวะไหมคะที่นั่งอยู่ก็คือเสือจะอยู่มุมนี้พระโคก็จะอยู่ตรงนี้ก็เป็นบริวารของเพื่อนกันเฝ้าทางขึ้นเขาพระสุเมรุค่ะ
อืม อืม
คุณ
อืม
จ้า
ปุ๋ยเนี่ย คุณปุ๋ยเนี่ย คือต้องต้องเป็นเอกที่นี่ใช่ไหมคะ
ต้องเป็นเอง
ไม่ครูปุ๋ยแบบว่า
พูดเก่งค่ะ
ไม่ไม่
แล้วเขาอยู่ตรง
รู้หมดแล้วก็อธิบายได้หมดทุกอย่างอย่างเงี้ย
อืม
คุณปุ๋ยต้องเป็นเอกอยู่ที่นี่นะคะ
กี่ปีแล้วพี่ปุ๋ยทำอยู่นี่กี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว
มาดอกกันดาวอ้างอินเตอร์เลย
ไม่แปลกเลย <laughs> ที่แบบพี่ปุ๋ยแบบเก่งมาก
ค่ะ
อันนี้แม่แม่เพิ่งจะมาวันแรกเนาะก็ไม่รู้เนาะ
อันนี้ อันนี้จะเป็นพระนารายณ์ทรงสิงห์นะคะกับพระแม่ลักษมีค่ะ
อื
อ๋
ม
ค่ะจะมีพญานาคอ่าพุ่ม
อ
ห่ออยู่แล้วก็พระแม่พระแม่เป็นยังคือเก็บมือลงมาสิโปรยเงินด้วยค่ะนี่
อ๋อ
โปรยเงินค่ะแล้วเราก็มากราบเอาจ้ะ
นั่น
อืม
ที่ไปที่มา
เอากระเป๋าเข้ามาตรงแล้วก็ขวดใส่แบบนี้ค่ะ
เอามาครูปุ๋ยแหละคุณปุ๋ยรู้จักที่ไปที่มาครูปุ๋ยคุณปุ๋ยเนี่ยอธิบายให้เราได้ฟังหมดว่า
อืม
ทุกสรีระ ที่เพิ่นปั่นมานี่คือมีความหมายหมดนะคะ
แล้วก็ขอพรในทุกจุดเลย
เนาะ อยากให้ทุกคนมา มาขอพรเดี๋ยวเก่งจะจะปักหมุดให้นะคะเพราะว่าแฟนเพจของเก่งเนี่ยเยอะ
ครับ
ค่ะอุ๊ยขอบพระคุณมากเลยค่ะ
แสนสองแสน
จะได้ฟังอ่าเหมือนกับผู้คนที่เข้ามาเนาะค่ะเนาะ
ใช่
อ่าต่อแม่
มองไปตรงนั้นก็จะอ่านี่แหละค่ะใช
อ๋อจุดที่เราเข้ามา
่ค่ะแต่ถ้าถ่ายรูปจากจุดนี้กลับไปตรงนั้นจะสวยมาก
อ๋อ
อ๋ออ่ะแม่ยืนตรงกลาง
ใช่
อ๋อก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนถ้าได้ถ้าทุกคนมาถ่ายรูปจุดนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่อ๋อจะแบบนี้
ใช่ค่ะ
ก็จะเหมือนเราอยู่ในเมืองทองคำจริงๆอ๋อ
เราจะไม่ให้เดินทะลุไปหากันได้เห็นไหมคะเพราะว่าทางขึ้นกับทางลงจะอยู่คนละฝั่ง
อ๋อ เหมือนเป็นกระจกเลยเนาะเป็นกระจก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใสๆแบบ
เขาเอิ้นมาอีหยังนะ ก้อนก้อนก้อนภาษีสางเพื่อต้องมองมองเห็น
มันต้องมีนิมิตใน
เออ
ในหัวแล้ว
มองมองเห็นเรื่องราวก่อน
ด้วย
เออมองเห็นเรื่อง
ไง
เป็นเป็นนิมิตของท่านบา
ราว
ก่อนที่เราจะลงก่อนที่เราจะลงเขาพระสุเมรุก็จะมีปางเสวยสุขคอยเสวยสุขรอเราอยู่
บาก่อนแล้วก็
อ่าไป
เพิ่น
เราก็จะได้เสวยสุขแล้วลงไปอย่างนี้ค่ะ
ทุกคน
เพิ่นเพิ่นมองเพิ่นมองเห็นความสำเร็จก่อนเพิ่นจึงมาสร้างเนาะเก่ง
เขาไม่ได้ว่าจับบางนะทุกคนคือคือพูดง่ายๆว่าบาบาต้องมีนิมิต
อ๋อ เอ
มีทุกอย่างก่อนว่าวางตรงไหนจุดตรงไหนยังไงตรงนี้คือจะสวยลงตัวตรงนี้มีความหมายแบบไหนอะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้คือคือคือเมืองสวรรค์เมืองทองคำนะคะ
อยากอยู่ไหม
อยากอยู่จ้า
นี่แหละค่ะ
อ๋อนี่ไงเสือ
ใช่
อ๋อ
ผู้เฝ้าเขาพระสุเมรุค่ะ
ผู้เฝ้าเขา
อื
อ่าพระโพนนทิก็จะอยู่
พระสุเมรุ
ม
ฝั่งนู้นค่ะ
ทุกอย่างจะมีสัญลักษณ์มีความหมายหมดเลยนะ
ใช่
เอ๊
เป็นทั้งแบบ
เนาะ
เหมือนเป็นปูนแกะสลักใช่ไหมครับ
เป็นปูนอ่าอันนี้จะเป็นภาพภาพที่มีพิมพ์หน่อยนะคะแต่ว่าอย่างอื่นก็คือก็คือปั้นสด
อ๋อมาพิมพ์มาอ๋อ ปั้นสดเลยเนาะ
ปั้นสดหมดเลย
ป้า
เป็นพูดถึงมาเนี้ยได้เสพงานศิลปะด้วยนะแม่
ใช่ค่ะ
ป้า
เป็นงานปั้นสดหมดเลยค่ะ
อืม
เอา
ถ้าจะเป็นแบบนี้ก็จะคือมีพิมพ์
อ๋อ
อย่างอื่นคือเราปั้นสดหมดเลย
อืมเลิศเนาะ
หินเทียมยังสิกับปั้นสดหมดเลยค่ะ
ป้า
นอกจากความสวยงามความรู้แล้วก็มาเสพงานศิลปะอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยโอ้สุดยอดสุดยอด
ใช่ นี่จะเป็นทางลงกับทางขึ้นจะคนละฝั่งแล้วก็จะมีปางเสวยสุขคอยให้เฮาเสวยสุขแล้วก็ลงไปแบบมีความสุข
โอ โอเค อ่ะแม่
อืม
ไปค่ะ นี่แหละค่ะเป็นอย่างคือเอาปางเสวยสุขมาไว้ทางลงเพราะว่าเราจะอ่ามีความสุขแบบปางเสวยสุขนี่แหละค่ะ
อืมเราจะลง
อืมอันนี้ขั้นสุดท้ายเนาะ
ใช่
เราได้เราได้เราได้ความสุขแล้ว
ไร้ความสุขเสวย
นี่แหละค่ะความสุขกับเฮาก็สิเสวยสุขแบบทางลงนี่แหละค่ะ
อ๋อเนอะ อุ้ยเลิศมาก
มีพรมแดงด้วยเดินพรมแดงด้วยนะ
ค่ะ ใช่พรมแดงค่ะ
มี มีมีแบบว่าอะไรมีมีเขาเอ่ยนี่ยังมีเรื่องราว
อืม
ไม่ใช่จับวาง ไม่ใช่จับมาวางเฉยๆแล้วเก่งมีเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
เออถูกต้อง
แต่ถ้าเราเดินขึ้นมาแบบนี้เขาก็สิลงไปเลยเขาบ่ฮู้เลยว่าอันใดเป็นอันใด
เออเพราะว่า
ใช
คุณปุ๋ย
สินะคะ
่
คุณปุ๋ยได้ให้ความรู้มากเลย
เราเราแล้วเรามามาเที่ยวเองก็ได้หรือว่าจะให้มีไกด์นำเที่ยวก็ได้เนาะพี่ปุ๋ยเนาะ
ได้ค่ะ ค่ะสอบถามได้ค่ะเพราะว่าข้างบนแต่ละจุดก็จะมีเจ้าหน้าที่
อืม
อ๋อเออใช่ใช่
เพื่อนจะคอยบอกคอย
คอยคอยบอกคอยคอย
ใช่
อื
แนะนำ
ใช่ค่ะ
ม
โอเคป่ะ
บัดนี้เขาไปเปลี่ยนสูตรค่ะ